สวัสดีครับ จากร้าน BACKFHILL นะครับ วันนี้จะมาแนะนำมีดพับGANZO รุ่นใหม่นะครับ ตัวนี้จะออกมาต้นปี สองพันยี่สิบสอง นะครับ ตัวนี้จะเป็นมีดพับในระบบ Liner Lock นะครับ สำหรับตัวนี้จะมีสีสันค่อนข้างแปลกตาเลยครับ ก็จะมีด้วยกันทั้งหมด สี่สีนะครับ แต่วันนี้ในส่วนที่เอามาให้ดูเนี่ยจะมีด้วยกัน สาม สีนะครับ ก็ตัวแรกนะครับก็จะมีสีดำนะครับ เป็นลายคาบุกินะครับ ตัวนี้ตัวประกับเนี่ยจะเป็น เอ บี เอส นะครับ แล้วก็มีคลิปเหน็บอยู่ด้านขวานะครับ ตัวนี้ใช้ระบบ flipper ในการเปิดไวนะครับ แล้วก็เฟรมด้านในก็เป็นสเตนเลสนะครับ ส่วนตัวที่สองก็จะเป็นเป็นลายคาบุกิญี่ปุ่นเช่นเดียวกันนะครับ ตัวนี้จะออกสีฟ้านะครับ สีฟ้าเขียวนะครับ ก็จะเป็นลายหน้าปีศาจนะครับ ตัวนี้นะครับ ส่วนอีกสีหนึ่งก็จะเป็นสีแดงสไปเดอร์แมนนะครับ เป็นไอแมงมุมสีแดงดำนะครับ ตัวนี้นะครับ ก็ตัวนี้ก็จับลื่นแล้วก็กระชับมือมากครับ ตัว flipper ก็เปิดไว้ได้ง่ายมากนะครับ มีคลิปเหน็บอยู่ด้านขวานะครับ ของตัวใบมีด ลักษณะใบมีดเนี่ยตัวนี้จะเป็นใบหัวตัดนะครับ TANTO นะครับ แล้วก็สีใบเนี่ยจะเป็นสีเหล็กขัดมันนะครับ หรือว่าเป็นสีหินขัดนะครับ ประมาณนั้นนะครับ ก็ตัวนี้วัสดุเหล็กนะครับ จะใช้เหล็กเป็นสเตนเลส สี่สี่ศูนย์ นะครับ ความแข็งของใบมีดตัวนี้ก็อยู่ที่ ห้าสิบสี่ Rockwell นะครับ สำหรับความยาวรวมนะครับ ประมาณ ยี่สิบเอ็ดจุดห้า cm นะครับ ตัวใบมีดเนี่ยจะยาวประมาณ เก้าจุดห้า นะครับ แล้วก็ด้ามจะยาวประมาณ สิบสอง นะครับ ความหนาสันมีดเนี่ยอยู่ที่ ศูนย์จุดสองห้า cm นะครับ แล้วก็กว้างประมาณ สอง cm นะครับ ตัวนี้ก็ใช้งานสะดวกนะครับ แล้วก็คิดว่าท่านที่ชอบมีดพกที่มีสีสันที่แปลกตานะครับ ก็เหมาะกับการสะสมแล้วก็เก็บไว้พกพามากนะครับ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ก็ทางร้าน BACKFHILL ก็มีจำหน่ายนะครับ สามารถติดต่อมาได้ทั้งในเพจ BACKFHILL นะครับ หรือว่าใน Shopee หรือว่าเว็บไซต์นะครับ backfield ดอท คอม นะครับ ทุกเล่มจะขึ้นโคมมาเรียบร้อยนะครับ สามารถใช้งานได้ทันทีนะครับ ตัวนี้รับประกันนะครับ หนึ่งเดือนนะครับ